วันนี้สิ่งที่รับไม่ได้อย่างหนึ่งคือผมเห็นตั้งแต่นะครับรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปจับมือกับคุณฮุนเซนตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยไปจับมือกับคุณมาเน็ตตั้งแต่การเซ็นยุตินะครับการรบกันเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยผมรู้สึกรับไม่ได้ นั้นรับไม่ได้นั่นรับไม่ได้ครั้งหนึ่งแล้วนะ นะครับว่าผู้นำเราทำไมถึงไปยอมและอ่อนข้อเขาแบบนั้นทั้งๆที่เราไม่ผิด ครั้งที่สอง ไปส่วนผู้นำเราไปเซ็นนะครับส่วนที่สัญญาสันติภาพเขาอีก ทั้งๆที่ทหารเนี่ยเสียขามาแล้วตั้งแต่กรกฎาสิงหามาจนถึงพฤศจิกาเนี่ย ยัง ไปเซ็นเหนือเขาอีกทั้งๆที่ตอนนั้นปราสาทตาควาย ก็ถูกเขมรลุกลานแล้วเออ วันนี้หวังว่าผู้นำประเทศซึ่งถ้าไม่ใช่คนนี้หรือมีคนหน้าเข้ามาเนี่ยอย่าเห็นภาพแบบนี้อีกนะครับประชาชนไทยรับไม่ได้ ถ้าระยะใกล้นี้คุณไม่ทำอะไรกันเลยแล้วคุณไปจับมือกับ คุณ มาเน็ตนะครับโดยที่คุณอันวาเป็นคนนะครับจัดให้อีกครั้งเป็นครั้งที่สามเนี่ย นะครับนั่นก็หมายความว่าคุณยอมเสียสละปราสาทตาควายไปให้กับเขมรแล้วซึ่งคุณก็คง มีดวงตาที่เหมือนกับปราสาทตาควายนั่นแหละครับอืมปราสาทตาควายด้วยซ้ำนะอาจจะปราสาทแล้วก็ควายด้วยนะ เป็นเรื่องที่แย่มากนะครับถ้าเป็นผู้นำทำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะผมจะประนามว่าเป็นทั้งปราสาทและควายครับ ไม่ใช่ปราสาทตาควาย แสดงว่าคุณไม่ได้เห็นเลยว่าพื้นแผ่นดินไทยที่คนตายอยู่ตรงนั้นทหารตายอยู่ตรงนั้น สำนึกบ้างไหมว่ามันคือผืนแผ่นดินไทย ปฏิเสธได้ไหมอ่านกฎหมายกันเป็นไหมพื้นที่ตรงไหนที่เป็นของคนไทยอ่ะ มันมีปักหมุดไว้ไหมนะครับหรือที่ผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยปราสาทตาควายเนี่ยมันอยู่อำเภออะไร มันอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า เออเป็นเรื่องที่ เห็นแล้วก็สงสารครับสงสารชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นสงสารทหารทหารที่อยู่บริเวณนั้นเขาจะอยู่กันยังไง วันนี้น่าเสียดายมากถ้าย้อนเวลากลับไปนะครับถ้าเรารบทุกอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในคืนนั้นเนี่ยทหารจะไม่ไม่เสียชีวิตมาก และเราอาจจะได้พื้นที่มากกว่าเดิมด้วย และเราจะควบคุมทุกอย่างในบริเวณนั้นให้ประชาชนเนี่ยไม่อกสั่นขวัญแขวน และนอนอยู่บนเส้นด้ายที่รู้สึกว่าความตายจะมาเยือนอยู่ตลอดเวลาเพราะทหารเขมรเนี่ยวางกับระเบิดบ้างยิงเราบ้างข่มขู่เราบ้างนะครับจะทำตอนนี้ก็ รวบรวมกำลังแล้วนะฮะเรื่องของนะครับทำบังเกอร์เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับได้ข่าวว่าเอาอาวุธมาจากจีนด้วยจากเป็นเรื่องที่ เราตามข่าวกันอยู่ครับโซเชียลมันมีเยอะแยะมากมายโดรนก็เริ่มซื้อแล้ว ได้ข่าวว่าหลายหมื่นลำแล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับเราจะช้าไปเพื่อให้เขามา เอาอาวุธมาฆ่าเราได้มากกว่าเดิมใช่ไหมเออ เราไม่ต้องเสียขาที่เจ็ดแล้ว เราจะเสียขาทั้งประเทศเลยหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ เห็นแล้วก็น่าสงสารนะครับผมย้ำให้คุณฟังอีกทีนะอาจจะมองว่าสุโขทัยอยุธยามันไกลไป ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับความเจ็บช้ำน้ำใจของคนไทยเนี่ย ไปตกอยู่กับรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เกิดปรากฏปรากฏการณ์นะครับสงครามระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ซึ่งทำให้ไทยต้องเสียดินแดนเป็นอย่างมากนะครับซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยขยายอาณานิคมมาทางเอเชียอังกฤษได้พม่าแล้วมาลายูแล้วก็เริ่มมีอิทธิพลกับไทยนะครับ นะครับเหนือเวียดเวียดนามและเขมรเมื่อปีสองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับไทยเองก็ยอมรับว่าเขมรและเกาะกงเนี่ยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะครับซึ่งไทยเองเนี่ยโดนฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาเนี่ย นะครับเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยเหมือนกับคานอำนาจกันอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับประเทศไทยเนี่ยก็ได้เสียนะครับดินแดนให้กับฝรั่งเศสเพราะนะครับในปีสองสี่สามหกเนี่ย ฝรั่งเศสยกกองทัพขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับ ยกขึ้นมาในฝั่งแม่น้ำนะครับทางปากอ่าวไทยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ นะครับเกิดการรบพุ่งกันนะครับจนกระทั่งมีทหารบาดเจ็บแล้วก็ทหารเสียชีวิตนะครับเรือสินค้าฝรั่งเศสเนี่ยแล้วก็เรือของ ของฝรั่งเศสเนี่ยก็ถูกนะฮะทหารไทยเนี่ยยิงนะครับ ซึ่งตอนนั้นต้องบอกนะครับว่าเมื่อนะครับมีการรบกันครั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไทยนะครับเห็น นะครับว่าถ้าเกิดขืนรบไปเนี่ยจะเสียพลาดพลั้งอาจจะทำให้เสียเอกราชทางประเทศ จึงยอมนะครับทำสัญญาตกลงเมื่อสามตุลาสองสี่สามหกนะครับเสียดินแดนให้ฝั่งฝรั่งเศสครั้งนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางกิโลเมตร นะครับ นะครับ ทั้งนั้นนะครับตอนนั้นเองเนี่ยฝรั่งเศสยังถือนะครับยึดเอาจันทบุรีนะครับ ไว้เป็นตัวประกันอีกต่อมาอีกสิบปีนะครับถึงจะถอนทหารออกไป แต่มีเงื่อนไขว่าไทยต้องยกดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงตรงข้ามเมืองหลวงพระบางทางใต้เมืองปากเซฝรั่งเศสนะครับมันก็คือ เสียมราชพระตะบองศรีโสพลเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็หกสิบ หกสิบแปด ร้อยปีพอดีหนึ่งร้อยแปดปี นะครับ ทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยไทยก็ได้เสียนะครับดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงไปในสมัยรัชกาลที่ห้า นะครับ ถัดจากนั้นไม่นานนะครับก็ต้องบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไทยเองนะครับก็ต้องมาปีสองนะครับสี่ห้าสองเนี่ยไทยก็ต้องยอมยกเมืองกรันตังนะครับกรันตังนะครับตรังกานูไซบุรีปริตนะครับและเกาะใกล้เคียงเนี่ยให้กับ อังกฤษนะครับเสียสองครั้งทั้งแขนซ้ายแขนขวา ถ้าใครมีโอกาสได้ไปอ่านพงศาวดารและได้ทราบความรู้สึกของรัชกาลที่ห้าตอนนั้นเนี่ยท่านเสียใจมากครับประหนึ่งกับว่าแขนซ้ายแขนขวาได้ขาดออกจากนะครับพระวรกายของพระองค์ท่าน